สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับนมเปรี้ยวนะครับของเมจิกนะครับเป็นรสใหม่ของเขานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นกลิ่นบ๊วยนะครับตัวนี้กลิ่นลิ้นจี่ซากุระสาเหตุคือตัวนี้เลยนะครับซื้อมาเพราะตัวนี้หลักๆเลยเพราะว่าลิ้นจี่เคยกินซากุระเคยกินแต่ถ้าเกิดลิ้นจี่กับซากุระมาผสมกันมันจะเข้ากันหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับว่าจะเข้ากันไหมกับบ๊วยเนี่ยก็เคยกินนะแต่ว่าไม่เคยกินที่เขาทำมาเป็นนมเปรี้ยวนะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวลองชิมว่ามันจะเข้ากันไหมครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะในนี้ก็เขียนนะครับว่าเป็นเหมือนกันนะครับคือปริมาณโยเกิร์ตเท่ากันนะครับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่น้ำตาลไม่เท่ากันนะจ๊ะเพราะว่าตัวที่เป็นบ๊วยนะครับได้มา สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเป็นลิ้นจี่ซากุระได้มาทั้งหมด สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวนี้มากกว่านะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของน้ำตาลแต่ว่าก็ในเรื่องของซากุระกับลิ้นจี่แล้วก็ในเรื่องของบ๊วยนะครับไม่มีให้นะครับก็คือการใส่กลิ่นอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพูดตรงๆนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงนะครับกับน้ำตาลกินแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยกันละกันนะโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะครับกับตัวนี้นะจ๊ะกับที่เป็นกลิ่นบ๊วยนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองลินดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับ สีขาวเหมือนกับนมเปรี้ยวทั่วไปนะอ่านี่นี่นี่เฮ้ยแต่กลิ่นหอมนะ กลิ่นออกมาทั้งแบบมีความเปรี้ยวของนมเปรี้ยวแล้วก็แบบกลิ่นบ๊วยอ่อนๆออกมานะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ตรงๆนะ กินให้หมดไปเลยกันขวดเล็กเนี่ย คุณใส่น้ำตาลมากไป กลิ่นบ๊วยน้อยด้วย ดังนั้นเนี่ยพูดตรงๆนะว่าตัวเนี้ย เมื่อคุณใส่น้ำตาลมากไปนะมันไปกบกลิ่นบ๊วยนะครับถามว่ามีกลิ่นบ๊วยมาไหมก็มีกลิ่นบ๊วยแบบนิดเดียวอ่ะเอาตรงนะแทบว่าจะ รู้สึกน้อยมาก เนี่ยเอาตรงเลยนะครับบ๊วยยังคือคุณต้องไปลดปริมาณน้ำตาลลงนะครับเพื่อให้มีกลิ่นบ๊วยออกมาให้มากกว่านี้นะครับแต่ถามว่ากินได้ไหมก็ได้นะพอได้รสชาติพอได้แต่ว่าเราคาดหวังว่าเยอะกว่านี้ไงแต่มันได้ให้เราครึ่งเดียวคือแบบใส่น้ำตาลเยอะไปนะครับการใส่น้ำตาลเยอะไปมันไปกลบรสชาติของบ๊วยหมดโอเคครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาชิมกับลิ้นจี่ซากุระดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะเอ้ยสีชมพูสวยดีนะโอเคคราวนี้ดมกลิ่น กลิ่นเนี่ย ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ไม่มีกลิ่นซากุระออกมาเลยโอเคคราวนี้ชิมรสชาติดูซิว่าจะมีความเป็นซากุระออกมาไหม ไม่มีนะครับก็คือว่าตัวนี้ก็เป็นแบบลิ้นจี่แบบลิ้นจี่ล้วนๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวก็จบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพอดีเครื่องบินมาก็สองตัวนี้พูดเหมือนกันเลยนะว่า น้ำตาลมันเยอะไปนะครับมันกลบความเป็นรสชาติของลิ้นจี่แล้วก็บ๊วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ